ครับกลับมาในเบรกนี้นะฮะก็เป็นเบรกที่2นะฮะกับรายการมหาศาสตร์นะฮะคุณผู้ชมท่านใดที่ติดตามชมรายการของเรานะครับไม่ว่าจะเพิ่งเปิดมาเจอ
ค่ะ
หรือว่าเปิดมาในปีนี้เนี่ยแล้วก็เพิ่งดูวันนี้วันแรก หรือว่าใครที่ติดตามชมรายการของเรามาตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะฮะสามารถที่จะโทรมาร่วมพูดคุยก็ได้หรือว่าใครที่อาจจะบอกว่าดูไปแล้วเนี่ยแล้วว่ามันเกิดผลยังไงบ้างนะก็สามารถที่จะโทรกันเข้า
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะสามารถที่จะโทรเข้ามาคุยกันได้นะ
ใช่ครับ โทรมาแบบว่าพูดเล่นก็ได้นะ
ค่ะ <chuckles>
อวยพรปีใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะอ่ะก็สามารถโทรเข้ามาได้เบอร์ของเราก็ปรากฏอยู่หน้าจอณขณะนี้แล้วนะครับเอาละมารับกันสายแรกกันเลยดีกว่านะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สายแรกของปีนี้เลยชื่อคุณอะไรครับ
<chuckles>
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ครับสวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อคุณอภิญญาค่ะ
คุณอภิญญาติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
คุณอภิญญาค่ะ
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรอ๋อคนบ้านเดียวกับ
โอ้โฮ คนบ้านเดียวกันค่ะ
หมอน้องเลย
กับอาจารย์เหรอคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อืมครับ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ไปสวดมนต์ข้ามปีหรือเปล่าคะ
ไปค่ะไปที่วัดบรมธาตุอะค่ะนครชุม
ค่ะที่เดียวกันค่ะ
อ๋อ <laughs>
อ๋อดีจังค่ะวันนั้นชื่นมื่นเลยนะคะคนน่าชื่นใจมาก
ค่ะ
อืม
คนเยอะมาก
ค่ะ
ครับวันนี้จะโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
อยากรู้ให้ลูกสาวค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะลูกสาวเกิดวันอะไรคะวันจันทร์
เกิดวันอังคารค่ะ
วันอังคารค่ะ
21 เดือนพฤษภา
อืม
ค่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
22 แล้วค่ะ เดือนปี 34ค่ะ
ยี่ 23
22หรือ23นะครับ
เขาเดือนพฤษภาที่จะถึงเนี้ยค่ะ
พฤษภา
เกิดพศ 2534
อ๋อก็อาจจะเข้าสู่ย่าง
อ๋อ 22 ก็คือเข้าสู่22นะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ตอนนี้เขากำลังจะฝึกงานนะคะ อยากทราบว่าให้เขาเลือกไปทางไหนดีอะคะ
อ
ตอืนนี้บอกว่าในดวงของลูกอะนะคะในปีเนี้ยคือคนเนี้ยจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าลุยนะเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยกลัวนะ
ม
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนเก่งแล้วคล่องตัวค่อนข้างสูง
ค่ะ
อืม
นะคะตอนนี้บอกว่าในปีเนี้ยของเขาอะเป็นปีที่ดีนะคะจะมีความประสบความสำเร็จในเรื่องงาน นะคะมีความยิ่งใหญ่ในเรื่องการงานแน่นอนค่ะจากนี้ไป
อ๋อ
นะคะได้10กว่าเดือนเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่ทำอะไรจะประสบความสำเร็จดี นะคะ
เขาเลยอยากทราบว่าเขาอยากจะเลือกทางไปทางไหนดี
ตอนนี้บอกว่าในดวงนี่เขาจะเลือกไปทางไหนคือ
ได้หมดเลยเหรอคะ
เขาในได้ในหลายๆเรื่องนะคะตอนนี้ว่าในเรื่องงานของเขาเนี่ยงานที่เข้ามาถึงในช่วงเนี้ยค่ะมันจะเป็นลักษณะงานที่เข้ามาเป็นช่วงระยะสั้นๆก่อนนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วเขาเรียนมาทางด้านไหนอะคะ
วิทยาศาสตร์
อืม
การแพทย์สาขาจุลนะคะ
ค่ะเพราะว่าในดวงของเขาอะในช่วงเนี้ยยังไงก็มีเกณฑ์ในเรื่องงานอะโดดเด่นเรื่องงานทีเดียวค่ะสำหรับปีนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องไปในแนวของเขานั่นแหละค่ะเพราะว่าเขาเรียนมาด้านไหนก็ต้องไปมุ่งตรงไปเลยค่ะ
ถ้าเขาเลือก
และสำเร็จแน่นอน
อืม ครับ
เขาเลือกไปทางชลบุรีอะค่ะจังหวัดชลบุรีได้ไหมคะ
อ๋อหมายถึงว่าทิศทางที่ไปเหรอฮะออกไปชลบุรี
ที่ค่ะ
ตอนนี้บอกว่าชลบุรีไปอยู่ได้ค่ะชลบุรีก็ไปอยู่ได้นะคะ หรือของน้องเขาเนี่ยฮะขึ้นทาง นอกเหนือจากทางแถบชลบุรีแล้วเนี่ยไปทางเส้นของ เชียงใหม่ก็ไปได้นะคะ
เหรอคะ
คือลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่าถ้าไปทิศทางที่ไปอยู่ทางเชียงใหม่นี่ก็เกิดทำมาหากินคล่องตัวสำหรับน้องเขา
อ๋อค่ะ
นะคะ
อาจารย์เลือกให้หน่อยสิคะว่าไปทางไหนดี
โอ้แต่นี้ต้
<chuckles>
องอยู่ที่ให้เจ้าชะตาเขาเป็นคนตัดสินใจดีกว่านะคะ
เนาะ
อ๋อ
ตรงเนี้ย
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันคือในดวงของน้องเขาอะโอเคอยู่
ครับ
นะคะโดดเด่นเรื่องงานนะคะ
อ๋อ
ต้องรวมกับหลายๆปัจจัยเนาะ
ใช่ค่ะก็คือต้องให้น้องเขาเต็มใจพร้อมใจที่จะไปอยู่ด้วยไปทิศไหนมันก็เป็นเรื่องดีๆเพราะว่าดาวเขามาดีแล้ว
อืม อืม
นะจ๊ะ
อ๋อ
ครับ
จ้ะขอให้คุณพี่โชคดีนะคะให้ลูกสาว
ครับ
เลยนะคะ
โชคดีมีความสุข
ครับ
นะคะไว้โอกาสหน้าไว้คุยกันใหม่นะคะ
ค่ะขอบ ได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับมาเดี๋ยวเรารับสายกันต่อเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับ ชื่อคุณอะไรครับ
รัฐาค่ะจากสุพรรณบุรี
คุณรัฐา
ค่ะ
เคยโทรมาใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ แต่ยังไม่เคยดูดวงกับอาจารย์น้อง
อ๋อได้ค่ะ <chuckles>
อ๋อโอเคครับอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับวันนี้
ก็ดูเรื่องอะไรโชคลาภค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อ ครับ
เกิดวันอะไรคะ
ก็ วันที่ 17 เมษาค่ะ
อืม
วันพุธค่ะ
เป็น
ปีขาน
ตรงกับวันพุธนะคะอายุเท่าไหร่นะคะ
ครับ
2517ค่ะ
17 เมษายน
2517
2517นะคะ
39 ย่าง 40 ค่ะ
อ๋อ ค่ะ 39ย่างเข้า40
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยากทราบเรื่องการเงินการทองใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็
ในดวง ของคุณในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเข้ามาไม่ขาดอะค่ะ
อืม
นะคะแต่นี้บอกว่าระมัดระวังคือณตอนเนี้ยคือในเรื่องการเงินการทองโอเคเข้ามาค่อนข้างดี
ค่ะ
นะคะมันจะเข้ามาสองมุม พอได้เงินได้ทองแล้วมันก็จะไปตกในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ในบ้านอะมีใครล้มป่วยแล้วหรือยังคะ
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีใช่ไหมฮะตอนนี้ว่าคุณพ่อยังอยู่ไหมคะ
อ๋อ เสียแล้วค่ะ เสียทั้ง
อ๋อ
อืม
พ่อทั้งแม่ค่ะ
โอเคถ้าเกิดว่าเสียไปหมดแล้วนะคะก็คือในดวงในช่วงนี้ค่ะการเงินการทองในปีนี้จะราบรื่นค่อนข้างดี
อืม
นะคะจากนี้ไปอะนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงนี้มันจะ มีความอึดอัดบ้างเล็กน้อย ระยะเวลาสั้นๆนะคะ
ค่ะ
จะถึงแค่ประมาณสักช่วงของวันที่10มกราไปแล้วก็จะโล่งๆขึ้นมาแล้วค่ะนะคะ
แล้ว ค่ะ
โล่งขึ้นมาเปาะหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะอยากทราบเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ
นะคะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยของคุณนี่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดระบบกระดูกไหมคะ
ค่ะ
อืม
ปวดกระดูกค่ะปวดกระดูก
นั่นแหละตอนนี้ว่าในปีนี้ค่ะมันก็จะมีตรงเนี้ยเข้ามาด้วยเช่นกันเขาเรียกว่าโรคเก่าวนกลับอ่ะอย่างเช่นคุณเคยเป็นนะมันหายไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะกลับมาที่เดิมเลย
อืม
อย่างเงี้ย นะจ๊ะ
ครับ
มันก็จะเป็นแต่ว่าเราก็คือรักษาตามอาการไปอะนะคะ
อย่างนี้เราต้องทำบุญอะไรยังไง
ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันเป็นเยอะแล้วเรา
ถึงจะหาย
เป็นบ่อยๆให้คุณไปทำบุญเอาหยูกยานะยารักษาโรคอะค่ะ
อืม
อ๋อ
ใส่บาตรนะคะแล้วก็เป็นพระประจำวันเสาร์ทองเหลืองแท้สักองค์หนึ่งก็ได้นะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
อธิษฐานเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอย่างเดียวเลยนะคะ
ครับ
ค่ะขอให้โชคดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาเดี๋ยวเรารับสายกันต่อเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
<chuckles> ชื่อคุณอะไรครับ
<chuckles>
อุบลค่ะ
คุณอุบลติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
ค่ะ
มุกดาหารค่ะ
มุกดาหารเนาะปีใหม่ไปไหนมาเอ่ย
ไม่ได้ไปไหนค่ะ ค้าขายค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
โอเคครับวันนี้ติดตามชมรายการของเราอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
อยากจะทราบเกี่ยวกับกิจการค่ะ เพราะว่าอยากจะทำเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือ
อ๋อได้ค่ะ
อืม
ได้ค่ะ
ครับ
เหรียญค่ะ
ครับ
ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
อืมอยากทราบวันเดือนปีเกิดครับ
ค่ะ
วันที่ 21 สิงหา 26 ค่ะ
เกิดวันอะไรครับ
วันอาทิตย์ค่ะ
เกิดวันอาทิตย์เนาะ อายุเท่าไรครับตอนนี้
อะไรคะ
ตอนนี้อายุเท่าไรครับ
ประมาณ 30 มั้งคะ
30 นะคะ
30นะครับ
ตอนนี้ว่าของคุณในปีนี้นะคะบอกว่าในเรื่องของลาภผลการเงินการทองของคุณจะสะดวกขึ้นนะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ปีที่การเงินการทองคล่องตัวทีเดียว นะคะแต่ต้องลงมือทำเองนะคะตัวคุณเองคุณเป็นคนที่ต้องลงมือด้วยตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ
ค่ะ หลัก ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ต้องทำด้วยตัวเองแล้วจึงเกิดผลประโยชน์ตอนนี้ว่าดาวการค้าของคุณน่ะถ้าคุณจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยของคุณจะไปเริ่มในที่ไกลออกไปอีกเหรอคะไม่ใช่ที่ทำอยู่ณตอนนี้นี่
ทำอยู่คือค้าขายขายของชำค่ะ
จ้ะ จ้ะตอนนี้ว่าของคุณมีเกณฑ์ที่จะขยับเพิ่มอ่ะแต่ว่าไป
อืม
ค่ะ
ที่ไกลขึ้นกว่าเก่าอ่ะ
อืม
แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้จะทำได้ไหมคะ
ทำได้จ้ะทำได้ค่ะ
หนู
ทำได้ค่ะ
ไม่ทราบเพราะว่าหนูกลัวว่าปีนี้มันเป็นปีชงค่ะ
อืม
เป็นปีคุณเกิดปีอะไรคะ
อาจจะ ได้ ปีกุลค่ะ
ปีกุล
อ๋อปีกุล ปีกุลตอนนี้บอกว่ามันชงเราก็ไป เขาเรียกว่าไงไปแก้ชงอะนะคะอย่างเช่น
แก้
เอ๊ะ
ที่วัดมังกรอย่างเงี้ยหรือว่าตาม
อืม
วัดจีนที่เขามีสวดชงอะนะคะคุณก็ไปเขียน
ครับ
ต้องยังไงคะที่ธาตุพนมจะมีไหมคะเนี่ย
ชื่อ ตอนนี้ว่าจริงๆในดวงถ้าสำหรับในชะตาเนี่ยนะคะที่เราดูเนี่ยของคุณปีนี้คุณไม่ได้ส่งผล
ค่ะ
อืม
มากมายนะของคุณโอเคนะคะเพราะว่าดาวที่เข้ามาถึงเนี่ยมันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะโอ้ขอบ
มีเกณฑ์ได้เงินค่อนข้างดีด้วยอ่ะมีเกณฑ์ได้เงินเกี่ยวกับในเรื่องของ
ค่ะ
ทรัพย์สินน่ะ เกี่ยวกับในเรื่องที่เกี่ยวกับในเรื่องบ้านเนี่ยของคุณจะมีเกณฑ์ได้อะไรเพิ่มเข้ามาอีกนะ
ค่ะ ค่ะโอ้ยดี
อืม
อืม
เลย <chuckles>
ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะแบบว่าบางทีบอกว่าปีชงปีชงแต่ว่าไม่อาจจะไม่ได้ชงกับเราทุกๆคน
<chuckles> ครับ อืม
ค่ะ
แต่ถ้า
บางทีการ
ค่ะ
ที่เรารับรู้เกี่ยวกับเรื่องปีชงเนี่ยคือปีชงที่อ่านมาคือมีชงทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะของ
ค่ะ
อืม
คุณน่ะเป็นชงดีนะไม่ได้ชงเสีย
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ
สาธุขอบคุณมากเลย
คร
ค่ะค่ะสั
ค่ะ
บ
วัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะ
ับมาเดี๋ยวเรารับสายกันต่อเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อฝนค่ะ
คุณฝนเนาะติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
ค่ะ
อยู่สุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรีแล้วก็ตอนปีใหม่นี่ไปไหนมาครับ
อืมไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไป
<chuckles>
ติดตามชมนานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเนาะวันนี้วันแรกเปล่าครับที่โทรมา
โทรมาหลายครั้งแล้วค่ะ
อ๋อโทรมาหลายครั้งแล้วค่ะ
อ๋อ หลายครั้งนี่คือได้ดูบ้างเปล่าครับหรือว่าโทรไม่ติดครับ
คะ
ได้
ได้
เคยคุยบ้างแล้วหรือยังคะ
อ๋อคุยแล้วค่ะ
อ๋อโอเคครับวันนี้อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ค่ะ
เรื่องครอบครัวกับเรื่องความรักค่ะ
อ๋อค่ะ
ครอบครัวกับเงินทองเนาะเกิดวันอะไรครับ
ค่ะ
เกิดวันศุกร์9เมษา
ครับเกิดวันศุกร์ครับอายุเท่าไรครับ
ค่ะ 19ย่าง20ค่ะ
19ย่าง20เนาะ
ค่ะ
อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวคุณฝนว่าตอนนี้จะเป็นยังไง
จ้ะจ้ะ
อืม
ตอนนี้บอกว่าในปีเนี้ยของคุณนะคะบอกว่าในเรื่องของความรักเนี่ยก็ไปในทิศทางค่อนข้างดีนะคะของคุณนี่19นี่คุณยังไม่ได้แต่งงานหรือว่ายังไงคะ
แต่งแล้วค่ะ
แต่งแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าแต่งแล้วนี่คู่นี่จะอายุเยอะกว่าค่อนข้างหลายปีเหมือนกันเนาะ อืมตอนนี้บอกว่าในดวงความรักค่อนข้างไปในทิศทางค่อนข้างดีนะคะไม่เสียหายอะไรเหมือนกับว่าคุณผ่านเรื่องความอึดอัดทุกข์ใจตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
อืม
นะมันผ่านไปแล้วนะปีเนี้ยจะเป็นปีที่ดีสำหรับคุณแล้วล่ะความเหน็ดเหนื่อยทุกข์ใจหรือว่าในเรื่องของ ความวุ่นวายต่างๆอะปีเนี้ยคุณจะไม่ค่อยวุ่นวาย
อืม
นะจ๊ะมันจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วแน่นอนจ้ะ
ค่ะคืออยากทราบว่าแล้วตอนนี้มีปัญหากับ คุณแม่นิดหน่อยค่ะอยากทราบ
จ้ะ
ครับ
ว่า จะเป็นยังไง
ถ้าอย่างกับของคุณแม่น่ะนะคะก็จะห่างๆจะไม่ค่อยมาอะไรกันแล้วค่ะจะไม่ค่อยมากระทบกระทั่งกันเหมือนปีที่แล้วแล้วนะ
ค่ะ
พอช่วงปีที่แล้วของคุณมันเป็นปีอุปสรรคของคุณน่ะตอนนี้ว่ามันจะพ้นแล้วไง นะคะมันพ้นละพอคุณเข้าสู่19เต็มปั๊บเรื่องพวกเนี้ยมันก็จะทุเลาเบาบางลง
อืม
แน่นอนเลยนะในเรื่องความรักเอยอะไรเอยค่อนข้างโอเค
ตรงนี้จะได้ย้ายที่อยู่ไหมคะ
ในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนี่ยถ้าคุณย้ายเนี่ยจะย้ายไปไกลกว่าเก่าอะ
ค่ะ
นะคะไกลขึ้นกว่าเก่า นะคะ
อ๋อมีเกณฑ์ได้ย้ายไหมคะ
ครับ
มีเกณฑ์ค่ะมีเกณฑ์ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะโอเคนะคะขอให้โชคดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ครับ ครับสวัสดีครับมาก็โอ้อายุ19 เนาะก็โทรมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
มีทะเลาะนิดหน่อย
ค่ะ
กับคุณแม่
พอดีว่าช่วงปีที่แล้วมันเป็นปีอุปสรรคของเขาไงฮะปีกาลกินีอ่ะโอเครับสายนะคะ
อืม อืมโอเคครับ รับสายกันต่อเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อเพ็ญศรีค่ะ
คุณเพลินศรีติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
ค่ะ
ค่ะ อยู่แถวหนองจอกเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ <chuckles>
อ๋อหนองจอกครับติดตามชมนานหรือยังครับ
ค่ะ ค่ะ นานแล้วค่ะ
อืมวันนี้โทรมาวันแรกเปล่าครับหรือว่าไงครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เพิ่งจะโทรติดค่ะ
อ๋อ
ค่ะอยากทราบเรื่องอะไรจ๊ะ
ค่ะ อยากทราบเรื่องว่าในปีนี้ค่ะ จะมีเกณฑ์ขายบ้านไหมคะ
โอเคได้ค่ะเกิดวันอะไรจ๊ะวันเดือนปี
อืม
วันที่
เกิดค่ะ
9 เมษายน 2517ค่ะ วันอังคาร
เป็น วันอังคารนะคะ
ค่ะ
9 เมษายน 17อายุก็
39
39นะคะ39ตอนนี้ว่าปีนี้เป็นปีเกี่ยวกับการเงินการทองของคุณจะคล่องตัวขึ้นแล้วบอกว่ามีเกณฑ์ค้าขายขายบ้านขายอะไรเนี่ยขายออกค่ะ
อืม
ขายได้ นะจ๊ะแล้วก็ได้ราคาด้วย
ค่ะ ประมาณเดือนไหนคะอาจารย์
ตอนนี้ว่าถ้าถามว่าประมาณเดือนไหนนะคุณเกิดเดือนเมษาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
อย่างงี้ติดประกาศนานหรือยังอะครับ
ค่ะ เพิ่งจะติดได้สัก2-3อาทิตย์เนี่ยค่ะ
อืม
ช่วงประมาณเดือนมีนาค่ะ
อ๋อเหรอคะ
นะคะมีนาเนี่ยมีนาเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินละของคุณน่ะ
อืม
เหรอคะ
นะคะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
นะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอให้โชคดีนะคะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับอะใครที่อยากจะโทรเข้ามาตรวจดวงชะตานะฮะก็สามารถโทรเข้ามาโฟนอินกันได้ครับ
ค่ะค่ะ
029605022 029605088 นะครับหรือว่าจะเป็น SMS นะครับพิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็ส่งมาที่ 4247276 หรือว่าใครที่อยากจะตรวจดวงชะตานะฮะกับ
ค่ะโดยละเอียดนะคะ
ครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ 081ค่ะ 611 6569นะคะมีค่าเป็นค่าครูเนี่ย300
ครับ อืม
บาทเท่านั้นนะคะแต่ว่าเราก็จะเช็คกันโดยละเอียดเลย
อืมครับ อืม
นะคะว่าบางคนนี่มีอะไรที่เราจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นหายได้เราก็จะแนะนำวิธีให้ โดยไม่มีค่าอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะ
อืม อืมก็จะเป็นการแนะนำเนาะเพราะว่า
ค่ะ เป็นการแนะนำค่ะให้ไปทำ
หลายๆคนที่โทรเข้ามาเนี่ยอาจจะดูแบบคร่าวๆแล้วอาจจะแบบว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยดูมันต้องดูให้ละเอียดจริงๆเลย
ค่ะ ใช่ ดูต้องดูมองให้เห็นทุกดวงในชะตาจริงๆอะค่ะมันจะชัดเจนมากกว่ากันค่ะ
อืม อืมแล้วอย่างใครที่แบบว่ามีเคราะห์มีกรรมหรือว่าใครที่อาจจะแบบเจอเรื่องราวไม่ดีเนี่ยคือทำครั้งเดียวก็สามารถที่จะช่วยต่อ
ค่ะ ค่ะ ก็คือช่วยทอนอำนาจความเสียหายนะคะ
อืมครับอะยังไงก็โทรมาสอบถามหรือว่ามาล็อกคิวกันได้ครับอะโอเคครับส่วนช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้านะครับใครที่อยากจะโทรเข้ามาโฟนอินนะครับ029605022
ค่ะ ค่ะค่ะ
029605088แล้วก็ SMS พิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็อายุครับแล้วส่งมาที่4247276แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ